คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน รอบตัวมีแต่เรื่องให้ต้องจัดการ ผู้คนมากมายให้ต้องพบเจอ จนบางครั้งแทบจะลืมไปเลยว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ผมเคยเป็นนะ เมื่อก่อนผมก็เหมือนคุณนั่นแหละ ใช้ชีวิตตามกระแส ตามที่คนอื่นบอกว่าดีว่าควรจะเป็น จนวันหนึ่งผมรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในร่างกายมันหมดเกลี้ยง ไม่เหลือพลังงานอะไรเลย ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อใครกันแน่ เพื่อความสุขของตัวเอง หรือเพื่อความคาดหวังของคนอื่น ผมตัดสินใจลองหยุดทุกอย่าง หยุดวิ่งตามคนอื่น แล้วหันกลับมามองตัวเองอย่างจริงจัง ครั้งแรกมันยากมากเลยนะ ความเงียบมันน่ากลัว ความคิดมันฟุ้งซ่าน แต่ผมก็พยายามอยู่กับมัน พยายามทำความเข้าใจตัวเองทีละน้อย ผมเริ่มจากการทำสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ทำให้มีความสุข โดยไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองยังไง อ่านหนังสือที่อยากอ่าน ฟังเพลงที่อยากฟัง ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะคนเดียวบ้าง ทำสมาธิบ้าง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผมได้ทบทวนตัวเอง ได้สำรวจความรู้สึกของตัวเอง ได้เรียนรู้ว่าจริงๆ แล้วเราเป็นคนแบบไหน ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ช่วงเวลาเหล่านั้นสอนให้ผมรู้ว่าการอยู่กับตัวเองให้เป็นคือทักษะสำคัญของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยที่เราต้องตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่าง การที่เราเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ เลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง และไม่หลงทางไปกับกระแสสังคม ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไขว่คว้าจากภายนอก แต่อยู่ที่การค้นพบความสงบสุขภายในใจตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการอยู่กับตัวเอง ตอนนี้ผมยังคงต้องเผชิญกับความวุ่นวายในชีวิตประจำวันอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ผมรู้จักวิธีจัดการกับมันแล้ว ผมรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการพัก ผมจะกลับไปอยู่กับตัวเอง ไปชาร์จพลังให้เต็ม แล้วค่อยกลับออกมาเผชิญโลกภายนอกอีกครั้ง การอยู่กับตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือการเดินทางกลับบ้าน กลับมาดูแลหัวใจตัวเองให้แข็งแรง พร้อมที่จะออกเดินทางไปบนเส้นทางชีวิตของเราเองอย่างมีความสุข แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างหรือยัง พบกันใหม่ในเรื่องเล่าหน้าครับ